กลับมาพบกับเทคนิคการเปลี่ยนห้องเรียนแบบ Passive ให้เป็น Active ด้วย Padlet กันนะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 3 แล้ว ใน EP นี้ผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปรู้จักกับฟังก์ชัน Shelf ของ Padlet กันครับ การทำงาน Shelf ใน Padlet เนี่ยจะเปรียบเสมือนชั้นใส่ของครับ ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะสามารถใส่ข้อความ รูปภาพ link หรือว่าวิดีโอต่างๆ ได้ และในหนึ่งหน้ากระดานของ Padlet นะครับก็จะสามารถใส่ได้หลาย shelf ด้วย โดยฟังก์ชันการทำงานแบบนี้นะครับก็จะทำให้อาจารย์สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย เช่นนำไปใช้ในการติดตาม process การทำงาน project ของนักศึกษา ในกรณีที่อาจารย์สอนเป็น Project Base ก็ได้ครับ หรืออาจจะทำเป็น LMS แบบง่ายๆนะครับที่เอาไว้แขวนเอกสารไฟล์วิดีโอ ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดไปใช้งานก็ได้ครับ แต่การใช้งานของ Shelf ใน Padlet จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับ เราก็มาที่ padlet.com เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้อาจารย์ทุกท่านล็อกอินเข้ามานะครับด้วย Google ก็ได้ครับนะฮะพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไป Make a Padlet นะฮะผมจะพาอาจารย์ทุกท่านมาดูตัวอย่างนะครับที่เราจะทดลองสร้างกันในวันนี้ก่อนนะครับ ว่าในลักษณะที่เป็น shelf ของ Padlet นั้น หน้าตาแล้วก็การบวนการทำงานหรือการประยุกต์ใช้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างในวันนี้เราจะมาทำตัวการติดตามหรือการ tracking process การทำงาน project ของนักศึกษานะครับ ผมก็ยกตัวอย่างว่าเป็นกระบวนการทำงานนะครับ อย่างผมสอนวิชาพวก TV Production หรือว่า Video Production เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการทำงานทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอน Pre-production ขั้นตอน Production แล้วก็ขั้นตอนของการ Post Production นะครับ ทีนี้ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับในนี้ฮะก็คือ shelf ในแต่ละ shelf นั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถจะ add shelf ไปได้เรื่อยๆนะครับ และในแต่ละ shelf อย่าง shelf ของ Pre-production นะครับเราก็ให้นักศึกษาเขาสามารถจะใส่ในรายละเอียดนะครับขั้นตอนการทำงานในขั้นตอน pre-production ลงไปนะฮะแล้วเราก็สามารถจะดูได้ว่าใน process ในแต่ละขั้นตอนของเขาเนี่ยเขาทำออกมาเป็นยังไงละเอียดไหมหรือว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขในระหว่างทางนะครับเราก็สามารถที่จะ แนะนำนะครับลงไปในนี้ได้ และทุกคนในทีมก็สามารถจะเห็นได้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นในขั้นตอน pre-pro ก็จะมีการประชุมทีมงานใช่ไหมฮะเขาสามารถกำหนดตำแหน่งหน้าที่นะครับของทีมงานได้ว่าใครทำอะไรนะครับเราสามารถ add นะฮะถ้าเราชอบใจเรากดไลค์ได้นะครับหรือเราจะ add comment นะครับ เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสามารถ add comment เข้าไปได้นะฮะอะไรลักษณะแบบเนี้ย นะฮะเห็นด้วยแล้วก็ว่าไปนะครับแล้วคนอื่นๆก็สามารถจะ add comment ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าเราอยากจะให้เขากำหนดแผนงานนะฮะการถ่ายทำเดือนมีนาคมเขาก็ add เข้าไปได้ว่าในเดือนมีนาเขาต้องทำอะไรบ้างนะเป็นตารางการทำงานนะครับนักศึกษาเขาก็จะ คอมเมนต์ไว้นะครับทีมงานที่เกี่ยวข้องล็อกวันไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขานำเสนอโลโก้รายการนะฮะมีบทรายการนะครับเราสามารถจะดูได้ว่าบทรายการที่เขาส่งมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัว Padlet จะสามารถ add PDF ได้ด้วยนะฮะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นตอนเขามีอะไรเขาก็สามารถจะ add เข้าไปได้นะครับทั้งทีมงานและตัวเราเองที่เป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับก็สามารถจะ tracking นะฮะให้คำแนะนำในระหว่างทางนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรา มีการตรวจสอบดูแลตัว process ระหว่างทางเนี่ยนะครับตัว outcome ก็น่าจะออกมาดีนะในทุกๆขั้นตอนเขาก็จะมีแบบนี้นะเขาออกกองครั้งที่1นะขั้นตอน production นะครับเขาก็สามารถจะ add รูปการออกกองของเขาลงไปได้นะครับเป็นหลักฐานว่าใครทำมายังไงนะครับจะใส่เป็นวิดีโอก็ได้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะขั้นตอนการโพสต์มีอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกดูในรายละเอียดได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับในการทำงานในลักษณะแบบนี้กันนะครับอีกอันหนึ่งผมอยากจะพาอาจารย์ไปดูนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้กันนะฮะก็คือ Shelf นะครับไปทำเป็นลักษณะของ LMS นะครับอย่างนี้นะฮะอันนี้ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น shelf ที่หลากหลายเลยเราก็สามารถบอกเป็น project นะครับในแต่ละอย่างที่เป็นบทเรียนในแต่ละบทนะครับและแต่ในระบทเรียนเนี่ยเราก็สามารถจะ add material ต่างๆนะครับให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับหรืออาจจะเป็นตัวอย่างวิดีโอต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะก็สามารถ add นะครับเพื่อแสดงผลนะฮะแล้วก็นักศึกษาก็จะสามารถดาวน์โหลดนะครับหรือดูเป็นตัวอย่างได้นะฮะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้รวมถึงจะให้ตัวทีมงาน add นะครับผลงานต่างๆในแต่ละสัปดาห์เข้ามาอยู่ในนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นการรวบรวมผลงานของนักศึกษาในแต่ละสัปดาห์อาจารย์ก็สามารถทำได้นะครับแล้วมันก็จะอยู่บนกระดานเดียวกันแบบนี้เลย นะฮะเนี่ยอย่างนี้ นะครับนี่อันนี้เป็นเรื่องของ showcase นะฮะนี่เป็น resource เห็นไหมครับดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ project นะครับเนี่ยฮะก็จะใช้ในเรื่องของ shelf บน Padlet นะครับในการทำงานครับ ผมกลับมาที่ตัวด้านหน้าก่อนนะครับ shelf ทำยังไงเราก็ไป make a Padlet ก่อนนะฮะไป make a Padlet นะครับแล้วเราก็ select นะครับตัว shelf เข้ามานะฮะตัวนี้นะฮะหลังจากนั้นเราจะไปตั้งค่าครับนะฮะตั้งค่าซะก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นคือต้องบอกก่อนนะครับว่าขั้นตอนนี้เนี่ยจะต้องเป็นขั้นตอนที่นักศึกษาเป็นคนทำนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสมมุติตัวเองว่าผมเป็นหัวหน้าทีมในกลุ่มแล้วก็อาจารย์ assign มานะครับว่าให้ทำ shelf นะครับเพื่อที่อาจารย์จะได้ตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเมื่อนักศึกษาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถแชร์ให้กับตัวอาจารย์นะครับหรือจะ add อาจารย์เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสมาชิกเพื่อ tracking ก็สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ในบทบาทของนักศึกษานะครับที่อาจารย์ assign ให้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะ ลองตั้ง title นะครับเป็นเรื่องของ Description นะครับตรวจสอบการทำงาน project นะครับไอคอนจะมีไหมอันนี้แล้วแต่นะครับ ตัว wallpaper จะเปลี่ยนเป็นลายไหมก็อันนี้สามารถที่จะเลือกได้ลายอิฐก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ back กลับไปแล้วก็สามารถตั้งค่าแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็คือเราจะเปิดคอมเมนต์นะครับผมจะเปิดคอมเมนต์เอาไว้นะครับเพื่อที่อาจารย์จะคอมเมนต์ได้แล้วก็ตัวคนในทีมก็จะคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ reaction ก็สามารถจะเปิดได้จะเปิดเป็นลักษณะโหวต นะฮะก็คือดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะให้เพื่อนกลับเข้ามาสามารถกดถูกใจกดโหวตได้นะครับนี่ นะฮะตรงนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่ next นะไปที่ next นะครับแล้วก็ start posting หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่แชร์นะครับเพื่อที่เราจะได้แชร์ให้กับอาจารย์ก่อนเลยนะฮะก็ไปที่ add member นะครับแล้วก็นะฮะ add ตัวอาจารย์เข้าไปนะครับก็ให้อาจารย์สามารถที่จะทำการแก้ไขนะฮะ can edit นะหรือว่าจะเป็นแอดมินร่วมก็สามารถทำได้จริงๆผมแนะนำว่าให้อาจารย์เป็นแอดมินด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ แนะนำนะครับหรือว่าจะเพิ่มข้อมูลต่างๆนะครับให้กับทีมงานได้ด้วยนะครับก็ให้เป็นแอดมินด้วยกันนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่ม Save นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการแชร์ให้กับทางอาจารย์ ก็จะได้เข้ามาดูงานได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคือไม่ใช่ทำไปจนเสร็จแล้วค่อย แชร์ให้กับอาจารย์นะครับไม่งั้นอาจารย์จะไม่สามารถจะตรวจสอบระหว่างทางได้นะฮะก็คือแชร์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโอเคแล้วก็โพสไป หลังจากนั้นเราก็มาตั้งค่าครับที่ first section นะครับถ้าเกิดอันนี้ก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะลองไปออกแบบประยุกต์นะครับแต่ในฐานะที่สอนทางด้าน production ผมก็จะตั้งเป็นกระบวนการนะครับเช่นขั้นตอน pre-production นะฮะทำอะไรบ้างนะครับผมเซฟไว้นะครับแล้วผมก็ add section ต่อไปเลยหรือ shelf ต่อไปเลยนะครับว่าเป็น production เพราะว่าจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับใส่รอไว้เลย นะครับแล้วก็เซฟนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีกี่ขั้นตอนนะฮะกี่ shelf ก็ add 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 มาเรียงไว้ก่อนได้นะครับทีนี้ในแต่ละ shelf นะครับหรือในแต่ละ section เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับสมมุตินักศึกษาบอกว่าเริ่มต้นขั้นตอนของการทำงานนะครับด้วยการประชุมทีมงานนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอารูปนะครับเข้ามาใส่ได้นะครับ อย่างนี้แล้วเราก็จะมีตัวรายชื่อนะครับเราสามารถจะเขียนอธิบายนะครับตรงนี้นะฮะเขียนอธิบายได้นะครับนะเราก็ใส่ นะฮะเราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ จะใส่เป็นสีก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วเราก็กดเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ publish ไป นะฮะนี่เพราะฉะนั้นเราก็จะมาได้นะฮะที่ทีมงานครั้งที่1นะครับเสร็จแล้วเราก็ ขั้นตอนต่อไปก็แล้วแต่เรานะครับเราก็จะ add นะฮะเรื่องของอย่างเช่นตารางเวลานะฮะตารางการทำงาน มีนาคมนะครับเราจะบอกว่าทีมงานอย่างเงี้ยนะฮะเราอธิบายไป นะครับ Publish นะฮะอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าขั้นตอนนี้เราจะบอกว่าเป็นบทใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะ add เป็นไฟล์พวกไฟล์ PDF นะครับต่างๆลงไปได้นะฮะ เช่น นะครับเสร็จแล้วก็ publish ไปนะฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นตอนของ pre-production นะครับเราก็สามารถที่จะมีรายละเอียดแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่นะนักศึกษาก็จะทยอยใส่ไปนะครับในขณะเดียวกันอาจารย์ก็สามารถที่จะมาตรวจนะครับโอเคอันนี้ดีนะครับอันนี้ต้อง แก้ไขนะฮะคำผิดนะสมมติ นะฮะอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถที่จะต้องเราก็คอมเมนต์เข้าไปได้นะทีมงานมาอ่านเขาก็จะเห็นคอมเมนต์ของเราได้ด้วยนะครับแบบนี้นะฮะหรือว่าขั้นตอน production ก็เช่นกันครับเราอาจจะประชุมทีมงาน ประชุมทีมงาน production เราก็สามารถที่จะ add หลักฐานนะครับว่าเรามีการประชุมทีมงานนะฮะยังไง นะฮะแบ่งบ้าที่เราสามารถจะคอมเมนต์อะไรต่างๆเข้าไปได้นะครับ เราก็อาจจะบอกมีการออกกองครั้งที่ 1 ก็นะฮะบอกไป นะฮะ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับหรือว่าที่ post production นะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะฮะ add ไปเป็นหลักฐานนะครับเรามีการประชุมทีมงานใช้รูปเดิมกันละกัน นะครับ นะฮะ publish นะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นการตัดต่อ draft 1นะฮะอย่างเงี้ยนะครับจริงๆในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะแนบวิดีโอนะครับการตัดต่อนะฮะหรือว่า draft 1นะครับที่เป็นลิงก์นะหรือไฟล์วิดีโอเข้าไปได้จริงๆนะครับเพื่อให้อาจารย์ตรวจสอบนะครับก็สามารถจะอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับอันนี้ผมสมมุติเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับแล้วมีรายละเอียดก็ใส่เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะลักษณะของการทำงานแบบ shelf บน Padlet เนี่ยนะฮะก็จะมีประโยชน์ในแง่ของการสร้างนะครับเรื่องของการแสดงขั้นตอนกระบวนการทำงาน ที่อาจารย์จะเข้าไปตรวจสอบนะครับเข้าไปช่วยเหลือนักศึกษาในการทำงานในขั้นตอนต่างๆ เพื่อหวังผลว่า outcome นะครับเมื่อ process ดี outcome ก็จะออกมาดีนะครับแล้วก็เรื่องแบบนี้ก็จะเป็นการแก้ไข pain point ในการสอนออนไลน์ด้วยนะครับที่อาจารย์กับนักศึกษาไม่ได้เจอหน้ากันนะครับแต่ว่าเรายังสามารถใช้เทคโนโลยีนะครับหรือใช้แอปพลิเคชันแบบนี้เนี่ย tracking นะฮะการทำงานของนักศึกษาได้อย่างใกล้ชิดนะครับและอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้นะครับในการทำงานแบบ Project Base ได้เป็นอย่างดีนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการใช้งานฟังก์ชัน Shelf ของ Padlet นะครับอาจารย์ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับรูปแบบการเรียนการสอนของอาจารย์ได้เลยสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า ซึ่งผมยังมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆ มากระตุ้นการเรียนรู้อีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ